ครับเดี๋ยวพามาดูวันนี้ กบเหลาดินสอนะครับ แบบเป็นหีบเพลงด้วยในตัวนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าตัวนี้รุ่นนี้ทำงานกันอย่างไรและมีลักษณะพิเศษอะไรบ้างนะครับของกบเหลารุ่นนี้นะครับ เหลาไปก็มีเสียงเพลงไปด้วยนะฮะเดี๋ยวเรามาแกะหรือชำแหละดูด้วยเลยว่า มันมีอะไรซ่อนอยู่ข้างในบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกบเหลากันครับตัวนี้จะเป็นกบเหลาของตัว deli ตัวนี้ก็จะมีอยู่3สี นะ3สีจะมีสีขาวสีเขียวและก็สีชมพูอีกสีหนึ่งแต่ชมพูนี้ตอนนี้หาไม่ได้ก็เลยเอามาให้ดูแค่2สีกันก่อน ตัวนี้มีลักษณะพิเศษ อยู่หลายอย่างนะครับเป็นกบเหลาที่เป็นกล่องดนตรีในตัว เวลาเหลาก็จะมีเสียงเพลงไปด้วยนะตัวนี้ เนี่ยให้ฟังเวลาเหลาก็จะมีเป็นเสียงเพลง นี่ ตัวเด็กๆหรือน้องๆน่าจะชอบตัวรุ่นนี้เพราะเหลาแล้วก็จะมีเสียงดนตรีประกอบ ตัวนี้เป็นแบบออโต้โหลด เวลาใส่ไส้เข้าไปนะครับก็เป็นใส่ดันเข้าไปตรงๆแบบนี้เลย ไม่มีตัว ดึง จับไส้หรือจับตัวด้ามดินสอเหมือนตัวรุ่นก่อนหรือรุ่นเก่าๆตัวนี้ใส่เข้าไปแล้วก็หมุนเหลาได้เลย อันนี้ก็จะมีตัวลักษณะพิเศษ อย่างที่บอกก็คือ มีเสียงดนตรีและก็สามารถปิดเสียงได้ ถ้าเลื่อนมาฝั่งนี้ก็ปิดเสียงนะฮะ เวลาเหลาก็จะไม่มีเสียง เปิดเสียง อีกอย่างหนึ่งคือตัวนี้ มันจะมีเป็น ปรับระดับ ตัวนี้จะปรับระดับความแหลมได้นะตัวนี้เป็นป้านตัวนี้เป็นแหลมสุด นะ เรามาปรับเทียบกันดูนะครับปรับไปตรงตัวป้านก่อนแบบไม่แหลม นะ ใส่ดินสอเดี๋ยว หักออกจะได้สังเกตง่ายๆ ตอนนี้ใส่ดินสอก็หักไปแล้วให้มาเหลาดู เหลาเสร็จแล้วมาดูกันไส้มันก็จะมีลักษณะเป็น มันจะไม่แหลมเกินไปนะจะมีป้านๆ ถ้าเรามาปรับให้มันแหลมไปเลยนะปรับ ตัวนี้ให้แหลมสุด ใส่ไป ก็สังเกตได้นะฮะตัวไส้ก็จะมีความแหลมคมขึ้น นะฮะ ตัวนี้ ก็เห็นได้ชัดเจน แล้วก็ตัว ที่เหลาก็จะอยู่ในกล่องด้านล่างก็เอาไปเททิ้งตามปกติทั่วไป นะ ก็ตัวรุ่นนี้เดี๋ยวให้ดูด้านในมันจะมีตัวปรับระดับความแหลมอยู่ด้านในนะครับ ตัวนี้ อาจจะเป็นตัวนี้เป็นตัวปรับระดับความแหลม นะฮะ ตัวนี้เป็นตัวปรับระดับความแหลมนะครับ มันจะขยับได้เลื่อนได้เวลาเราปรับนะฮะ เพิ่มเข้ามาเป็นกลไกที่เพิ่มเข้ามาพิเศษนะครับ นี่ ให้ดู เวลาใส่ก็ อาจจะใส่ยากนิดนึง ถ้าใครไม่เคยถอดก็ไม่แนะนำให้ถอดนะ